ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบชีวิตที่คุณกำลังเป็นอยู่ คุณรู้สึกสับสน คุณรู้สึกห่อเหี่ยว คุณรู้สึกโดดเดี่ยวในใจ คุณรู้สึกราวกับว่าชีวิตของคุณไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง ขอให้คุณเริ่มเปลี่ยนที่พลังงานและ energy ของตัวคุณเองใหม่ในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมานะคะ รู้ไหมคะว่าการ set energy ของตัวเองในตอนเช้าสำคัญขนาดไหน กวางขอให้คุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง 2 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือคุณอยากมีภาพชีวิตแบบไหน ชีวิตรูปแบบไหนล่ะ คือรูปแบบที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้ผลลัพธ์ของชีวิตคือสิ่งที่คุณไม่พอใจ แล้วชีวิตแบบไหนที่คุณต้องการในอนาคต ข้อที่ 2 ค่ะ รูปแบบชีวิตที่คุณต้องการ คุณจะต้องใช้พลังงานและ energy แบบไหน คุณจะต้องเป็นคนที่มุ่งมั่น คุณจะต้องเป็นคนที่มีความสุข คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักขอบคุณและเห็นคุณค่าสิ่งที่มีในชีวิต คนที่คุณควรจะเป็น คุณจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหน เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณไม่ชอบผลลัพธ์ของชีวิตตัวเองเลย คุณอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมานานแล้ว วันนี้อาจจะถึงเวลาแล้วค่ะ ขอให้คุณลองแอดไลน์ @darinchannel เข้ามา แล้วส่งข้อความมาว่าขอคำภาวนาในตอนเช้า แล้วกวางจะส่งเสียงให้คุณฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ